อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเขาเล่าไปแป๊บเดียวนี่รู้เลย
คือบอสก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองใส่รองเท้าแบบไหน รุ่นไหนกันแน่นะ
ผมว่าผมว่า Academy Fantasia ใช้งานน้องหนัก
ไปต่อนี่ยังไงต่อครับ
มันมีขวัญเรียมค่ะคือฉากนี้จะมีหนูกับพี่เบนจะเป็นฉากที่ต้องเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเป็นทั้งหมดสามชุดภายในเวลาที่ไม่กี่นาทีประมาณนาทีนึงเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ทันเสร็จไฟก็เปิดแล้วค่ะหนูก็เลยต้องเดินออกมา แต่ว่ายังแต่งไม่เสร็จก็เหมือนแบบเพิ่งทำอะไรเสร็จมาก็ใส่ออกมาก็เดิน
ใส่เลย
ใช่ก็ค่อยๆดึงดึงขึ้นมา
อ๋อใช้วิธีเนียนเอา ออกมาได้
นิวน่ารักนะ
เนี่ยเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นของจริงๆ
อะไรครับ
มี character นะ
character นะ
เป็นเขาเป็นคนที่ใครก็อยากจะเลียนแบบเขาง่าย
ทำไมอ่ะ
จะเป็นนิวนี่ง่ายมากเลยตาตา
ดึงดึงตาไปข้างหลังครับ
ไหนครับเป็นไงครับโจ
ไม่นิวคนเราปุ๊บนิว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณผู้ชมครับฟังน้องๆเล่านี่ก็น่าสนุกครับผม
แต่จริงไม่หนุกฮะ เรื่องราวเรื่องราวเหล่านี้จะอาจจะปรากฏในนี่แหละครับ
นี่แหละฮะ
Comedy Show Must Go On
นะครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ผมแอบชอบใจเพราะว่าพันที่สั่งเล่าให้ผมฟังถึงไอเดียแล้วก็คอนเซ็ปต์ของละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการผสมผสานและสิ่งที่สำคัญมันเป็นการผสมผสานที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของน้องๆเหลือเกินครับเขาเรียกว่าสนิทแน่นเหลือเกินพี่สังครับมันจะเกิดขึ้น
จะแสดงวันที่ สิบเก้า มีนานะครับ ที่ทันเดอร์โดมนะครับ ก็มีสองรอบ แล้วก็ที่สำคัญน้องๆก็จะสลับ cast กันเล่น
อ๋อ
สลับกันเล่นนะครับ
คนนี้เคยสมมติเคยเป็นโจเล่น เดี๋ยวอาจจะเป็นว่านแทน
อ๋อแต่ครับโจว่าเป็นพิธีกรในในในโชว์เขาก็อยู่ตลอด จะมีบางคนที่เล่นในโชว์ร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก็จะสลับกัน
บางทีอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเหตุการณ์เดียวกันแต่พอคนแก้ปัญหาอาจจะไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันอ๋อน่าสนใจสองรอบก็จะอารมณ์แตกต่างกันไปครับ
โอ้น่าสนุกครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญทุกวันนี้สิ่งที่คนอยากรู้สึกคือเรื่องของ behind the scene
เออ
แล้วสิ่งเหล่านี้เอา behind the scene ความผิดพลาดต่างๆเนี้ยมาเป็นโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันจัดๆเจ๋งๆจริงๆแล้วครับ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
สิบเก้า เฮ้ยฟังหรือเปล่าเนี่ย
แล้วไม่ได้บอกด้วยว่าที่ไหนครับ
ไม่เขาฟังหรือเปล่าครับ
ว่าพี่ยังไม่ได้ถามเลยนักแสดงเล่นนี่รอบเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยไม่รู้ละ Boss เล่า
แค่แค่ลื่น
พอเหรอครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับติดตามกันครับบัตรขายที่ไหนอะไรยังไงครับพี่สังครับ บอกเลยนะตอนถามยังงงอยู่เลยถามไปยัง
ให้น้องโบบอก
ทราบแล้ว
ค่ะเจอที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม นะคะ หรือว่าโทรที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 เก้ากดสี่
ว้าว
ไม่เขาคือแล้วเขาจะได้ไปจองเพิ่มอีกห้าใบให้ติดกัน
ผมส่งให้น้องผมเลยครับน้อง ฝากด้วยโบเป็นคนตลกมากครับ
คุณผู้ชมครับด้วยบุคลิกและ character ของพี่สังรวมถึงเสน่ห์ของน้อง เอ เอฟ เมื่อมารวมกันผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับจะเป็นการตอบโจทย์ความสนุกความมันความเฮฮาที่สำคัญก็คือว่าความเท่ที่มีเอกลักษณ์ที่เหมือนใครโดยเฉพาะผมชอบจริงคอนเซ็ปต์เนี้ยวันหลังถ้าเกิดผมทำหนังทำอะไรนะผมจะนัดพี่สังกินข้าว ไม่ได้ไปจ้างเลยนะนี่พี่สัง พี่สังนี่นะครับก็บอกเลยนะว่าเป็นกลุ่มทรัพย์ธรรมยาที่เรา ควรจะแชร์กันพี่สัง ว่างไหมพี่
ไม่ว่าง
ว่างว่าง
ว่างว่างว่าง
พี่มากินข้าวผม
ได้ได้เลยครับยิน
มาเลยพี่เอาข้าวมา
กินที่นี่แล้วกันอาหาร
อากาศของรายการสินเจริญเชิญแขกมีน้องเอฟมาก็จะได้รับความสุขเฮฮาจากเพื่อนๆแฟนคลับคุณผู้ชมที่เต็มบ้านสินเจริญอย่างนี้แหละครับสินเจริญทั้งสามคนขอบคุณทุกคนนะครับ เราซ้อมเพลงนี้กันสั้นๆต้นบอกว่าจะช่วยผมเล่นกีตาร์ เมื่อกี้ต้นยังมาเตรียมผมเลยพี่บอมขอไม่ใช่อย่างนี้
เกือบเกือบไม่ใช่แค่ลื่นแล้ว
ได้เล่าไปโอเค
เพลงนี้ที่เราจะเล่นเพลงอะไรครับพี่สัง
ควาย
อ้าว
เพลงนี้อยู่ในโชว์ด้วย
นะฮะชื่อเพลงควายเหรอพี่สัง
เพลง Facebook ก็อยู่ในโชว์ด้วยนะครับเพลงควายนี่มันจะมีเรื่องที่ทำให้เกิดต้องร้องเพลงนี้ขึ้นมาในโชว์เดี๋ยวไปดูกันว่าเรื่องอะไร
ครับ
ไปดูสถานการณ์กัน
ต้องไปดูในโชว์
โอเคครับ
ผมกับต้นซ้อมกันต้นบอกพี่บอม เปิดบีบีดิเปิดปุ๊บเห็นคอร์ดเลย
อะไรนะ
บีบี
ดีๆแล้วนะคุณเก็บหลอดใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ยชอบยอดนี้อ่ะ
คุณผู้ชมครับ พี่สั งโจรอนนิวโบ Boss แล้วก็ต้นจะ บอกลาด้วยเพลงนี้แล้วก็ขอให้เป็นเพลงความสุขบอกว่าเพลงควายเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงควายที่เดี๋ยวนะ ถึงว่าควายความหมายอาจไม่ใช่
โอ้
ไปต่อครับ
ซึ้งจับใจมีความหมายให้ค้นหา ควายไม่ควายมีอยู่ให้สมราคา ช่วยกันค้นหาเนื้อหาในเพลงควาย
ลื่นเลยลื่นเลยลื่นเลย
ไงวะเดี๋ยวก่อน
ควายควายฉันเป็นมีไม่ใช่ไม่ใช่